โอ๋ เขยกันตนา 28 กันยายน 2022 ตกบันไดกว่า 10 ขั้น ดาราดังดีกรีเขยกันตนา ไม่คาดคิด ทายาทภรรยาล้อมเตียง ปัจจุบันโอถาปกรณ์ดาราอาวุโส หลังแต่งเป็นเขยกันตนา โลดแล่นอยู่ในฐานะดารานักแสดงมาหลายทศวรรษสำหรับโอถาปกรณ์ ดิษยนันท์ดารานักแสดงอาวุโส ในวัย 65 ปี ที่ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานการแสดงอยู่ แต่กระทั่งก่อนหน้านี้เมื่อช่วงปี 2559 ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด โอถาปกรณ์ที่อยู่ในช่วงกำลังถ่ายทำละคร ตกบันไดกว่า 10 ขั้นทำให้ลูกสาว สตางค์ดิลดาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด โดยโอถาปกรณ์เผยว่าจากการถ่ายทำละครเรื่องรักร้ายเมื่อประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆซึ่งฉากนี้ผมต้องวิ่งลงบันไดและมันเป็นจังหวะล็อกตัว ผมเสียหลักและตกบันไดตามเนื้อเรื่อง เท่านั้นล่ะครับ ผมไม่สามารถเอาตัวเองไว้ได้ เลยต้องปล่อยให้ร่างมันไหลลงมาเองทำได้แค่พยายามเก็บคอ ก็โดนบันไดไปเกือบ10 ขั้น แต่โชคดีจริงๆ ที่ได้น้องน็อตซึ่งรอเข้าฉากอยู่ด้านล่างวิ่งมาช่วยดันขั้นสุดท้าย เพื่อไม่ให้ช่วงคอไปโดนกับหินอ่อน ยังไงผมเองก็ต้องขอบคุณเขามากๆครับ เขาเร็วมากจริงๆ ถ้าหากน็อตไม่ประคองไว้ก็แน่นอนครับ ผมนอนนิ่งอยู่ตรงนั้นแน่ๆ เพราะลงมาเร็ว น้องสตางค์ก็พาไปโรงพยาบาลเลย แต่ผลก็คือว่าทุกอย่างปกติดี ทั้งนี้ทางด้านชีวิตส่วนตัวและชีวิตครอบครัวของโอถาปกรณ์ ดิษยนันท์สมรสกับตุ๊กตา จิตรลดา กันจารก หนึ่งในทายาทผู้ก่อตั้งกันตนา มีทายาทด้วยกัน2 คนคือ สตางค์ ดิษลดา ดิษยนันท์และเวล ดิษกร ดิษยนันท์ที่ปัจจุบันก็ขึ้นแท่นเป็นผู้จัดละครตามคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ชีวิตในวงการบันเทิงของโอถาปกรณ์ ดิษยนันท์เริ่มจากเป็นนักแสดงละครประจำสังกัดกันตนา และมีผลงานโด่งดังในบทนำจากละครเรื่อง เจ้าส่อใจซื่อ โผนกิ่งเพชร และบทตำรวจในละครเรื่องตีใหญ่ ปัจจุบันยังคงรับงานแสดงกับพิธีกรรายการต่างๆ ผู้กำกับการแสดงกันตนา รวมถึงเป็นอาจารย์สอนการแสดงอีกด้วย และบริหารงานตำแหน่งผอ.กันตนาเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ซึ่งได้รับรองจากกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้อุทิศตนบำเพ็ญประโยชน์ ถ่ายทอดความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ด้านงานแสดง งานบันเทิง เพื่อพัฒนาบุคลากรและอาชีพนักแสดง ที่มีคุณภาพ รวมทั้งเป็นผู้ผลิตและใช้อุปกรณ์ถ่ายภาพและตัดต่อภาพเพื่อการถ่ายทำนอกจากนี้ยังเป็นอุปนายกสมาคมผู้นิยมเครื่องพระบูชาไทยอีกด้วย